It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยสิบสาม วันนี้อยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ ในรอบทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยคงจะไม่มีสายงานไหนที่เนื้อหอม และเป็นที่ต้องการของบริษัทต่างๆ มากเท่ากับสายงานด้าน ไอ ที นะครับ เฉพาะอย่างยิ่ง สอง ปีให้หลังมานี้เนี่ยมีความต้องการด้านการวางโครงสร้างพื้นฐานภายในองค์กร เพื่อรองรับ Remote Work รวมไปถึงการประชุมแล้วก็การเรียนรู้แบบออนไลน์ เมื่อประกอบกับกระแสหลักที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่าง E-commerce Logistics หรือแม้กระทั่งการที่องค์กรกระโดดเข้าสู่โลกคริปโต เอ็น เอฟ ที และ Metaverse ก็ทำให้ความต้องการกลุ่มคนเหล่านี้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับจนเกิดเป็นคำที่เรียกกันว่า Tech Talent War ด้วยทรัพยากรบุคคลในแขนงนี้ที่มีอยู่อย่างจำกัดสวนทางกับความต้องการที่มีอย่างล้นหลาม หลายๆองค์กรจึงเลือกใช้วิธีอัพอัตราค่าจ้างให้สูงๆเข้าไว้ เพื่อเป็นข้อเสนอที่ดูล่อตาล่อใจ โดยหวังว่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ตนเองชนะในสงครามครั้งนี้ หากแต่ในความเป็นจริงเงินเป็นองค์ประกอบสำคัญเพียงอย่างเดียวหรือไม่ที่จะช่วยให้องค์กรไม่เพียงแต่ดึงดูดแต่ยังสามารถรักษา Tech Talent เหล่านี้เอาไว้ให้ได้ ท่ามกลางอัตราการ Turnover ที่ต้องบอกว่าสูงมากๆนะครับ สูงกว่าตำแหน่งหรือสายงานอื่นๆ อย่างมีนัยยะสำคัญ วันนี้ A Cup of Culture นำบทความดีๆว่าด้วยเรื่อง สี่ วิธีในการดึงดูดและรักษา Tech Talent อย่างมีประสิทธิภาพ ที่อาจจะทำให้คุณผู้ฟังต้องคิดใหม่ว่าการเสนอค่าตอบแทนสูงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปนะครับ เขียนโดยคุณ Cherry Beranek President และ ซี อี โอ ของบริษัท Clearfield ผู้ให้บริการ Fiber Optic และ Connectivity Solutions รายใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ ข้อแรกนะครับ มอบโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาและเติบโตอย่างก้าวกระโดดพนักงานสายเทคเนี่ยอาจจะต้องมี career path ภายในองค์กรที่ดูหวือหวากว่าแผนกอื่นๆสักเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ใช่การดูแลประหนึ่งชนชั้นพิเศษแต่อย่างใด หากแต่เป็นการมอบหมายหน้าที่ให้รับผิดชอบที่มากขึ้น โดยก็ต้องทำอย่าง make sense แล้วก็เป็นระบบนะครับ คือกระตุ้นให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก้าวออกจาก comfort zone อย่างต่อเนื่อง ด้วยโอกาสการเรียนรู้เทคโนโลยีแขนงใหม่ๆ อาจจะเพิ่มพูนทั้งความรู้และก็ทักษะทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยย่อมดีที่สุดหากมัดรวมเป็นข้อเสนอ แล้วก็สื่อสารไปกับพนักงานเหล่านี้ตั้งแต่ขั้นตอนการสัมภาษณ์ หรือในช่วง onboarding process อันจะทำให้องค์กรเนี่ยโดดเด่นออกมาจากบริษัทอื่นๆนะครับ ข้อสองครับ ให้ยืดหยุ่นกับสถานที่และเวลาทำงาน เอาจริงๆเราพูดกันมาหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับความยืดหยุ่นเกี่ยวกับการอยากหรือไม่อยากเข้าออฟฟิศเนี่ย ซึ่งผลลัพธ์จากแบบสำรวจทุกสถาบันบนโลกนี้ชี้ไปในทางเดียวกันทุกที่นะครับ คือกว่าครึ่งหนึ่งกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานเนี่ยจะมองหางานใหม่อย่างแน่นอน หากองค์กรขอให้พวกเขากลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศ และตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราพูดถึง Tech Talent เพราะบรรดาบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะครับ มอบข้อเสนอให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำไป ข้อสามครับ องค์กรลองแบ่งปันเรื่องราวความเป็นมาของตนเองให้กับ Tech Talent เหล่านี้ได้รับทราบดูบ้างนะครับ หนึ่งในความเข้าใจผิดๆที่คนส่วนมากอาจจะมีต่อ Tech Talent เนี่ยคือคิดว่ากลุ่มคนเหล่านี้คงจะไม่มานั่งสนใจเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ หรือค่านิยมขององค์กร แต่ในความเป็นจริงกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือมนุษย์ที่มีชีวิตจิตใจแล้วก็ sense of belonging ไม่ได้ต่างกันกับพวกเรานะครับ การบอกเล่าหรือแบ่งปันเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นทิศทางขององค์กร หรือว่าเรามีวัฒนธรรมองค์กรแบบไหน หรือการฉายภาพให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่องค์กรกำลังทำอยู่ และต้องการจะทำให้สำเร็จได้อย่างไร ทั้งหมดนี้คือการสร้างโอกาสให้กลุ่มคนเหล่านี้ได้ลองพิจารณาดูว่าความฝันและเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวของพวกเขานี้เนี่ยตรงและน่าจะไปกันได้กับองค์กรหรือไม่ อาจลองจินตนาการง่ายๆนะครับว่าคนเนื้อหอมแบบ Tech Talent เหล่านี้เนี่ยคงจะไม่ได้มาสัมภาษณ์งานกับเราที่เดียวอย่างแน่นอน ดังนั้นหากเราเป็นเพียงองค์กรเดียว หรือหนึ่งในไม่กี่ตัวเลือกที่ add on เรื่องราวเหล่านี้เข้าไปในกระบวนการสัมภาษณ์ ปัจจัยนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จของ Recruiter ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเพิ่มโอกาสให้กับองค์กรในการรับคนที่มีเคมีตรงกัน ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการลดอัตรา Turnover นะครับ เพราะแบบสำรวจยังระบุอีกว่าการมี Share Values ร่วมกันระหว่างพนักงาน หรือในกรณีนี้คือ Tech Talent กับองค์กรเนี่ยช่วยลดอัตราการ Turnover ได้จริงมากกว่า แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อสุดท้ายครับ การมี Tech Tools ที่ทันสมัยและดีที่สุดให้ Tech Talent เหล่านี้ได้ใช้งาน สำหรับข้อนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความไปกว่านี้นะครับ เพราะคนเก่งๆ ย่อมอยากใช้เครื่องมือที่ดีที่สุด ทันสมัยที่สุดในอุตสาหกรรม ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปแล้วเนี่ยการแข่งขันเพื่อแย่งชิง Tech Talent ดำเนินต่อเนื่องมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะยังคงเป็นแบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆ หากพิจารณาจากองค์ประกอบรอบด้าน สภาพแวดล้อม แล้วก็ทิศทางของโลกาภิวัตน์หรือ globalization ดังนั้นหากองค์กรเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นการเสนอผลตอบแทนที่สูง เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือการทำงานที่ทันสมัย ประกอบกับวัฒนธรรมองค์กรที่น่าดึงดูด ทั้งโอกาสในการเติบโตและความยืดหยุ่นในการทำงาน โอกาสที่จะเป็นผู้ชนะบนสนามอันดุเดือดสุดๆนี้เนี่ย พร้อมทั้งขยับพาตัวเองออกไปสู่วงกลมแห่งความยั่งยืน ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาร่วมกันออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.